อภิปูชยามะอิเมนาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะนิ ทีเปรติจคาเมตรุวนะขะเนเกหะวัตถุมหิเขเต ภุมาจิยันตุเทวาชรตรวิสเมยคคันตประนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรอะยัมพระทันตาองค์การบวงสรวงสวนกาโล อะยัมพระทันตาองค์การเชิญครูสวนกาโลอะยัมพระทัน จงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ วิมาน อาบนทางสิบหกห้องช่องสวรรค์ บนชั้นฟ้า ขออัญเชิญลงมาทุกแห่ง หน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในวันนี้พิธีมงคล ตามอยู่บนแม่โบราณมีนาน มา เอ่ย ตั้งแต่ทิศบุรพา มา อีสานทางพ่อปู่ฤาษีนาลายของลูกเชิญด้วยญาณ พิธีส่งน้ำคุณย่าท่าน ก็ขอเชิญมา ลูกจะตัดสินบาทข้าสินบน มาดนจิต ท้าวสุรนารีศักดิ์สิทธิ์สถิต สถานพร้อมทั้งนางสาวบุญเหลือยาจา ลูกเชิญยาน วง มโหรีครูโทนรัวขึ้นเหนือ ลา ลูกจะขอนอบน้อมเชิญครูบาอาจารย์เชิญพระแม่เจ้าพระศรีอุมาประวลใจณโอกาสบัดนี้ลูกจะขอบวงสรวงตั้งที่บาทที่คนส่งน้ำย่าขออัญเชิญดวงทิพย์วิญญาณแม่ย่าโมแม่ย่าบุญเหลือเข้าสู่บ้านเข้าสู่พิธีหน้าหิ้งหน้าหอประสิทธินี ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกแปด เถลิงศกปีใหม่กรุงรัตนโกสินทร์ขอบารมีครูบาอาจารย์ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเสด็จลงมายุรยาตราทางทิพย์ทางญาณเสด็จลงมาประสิทธิประสาทโดยพระพรชัยพระองค์หนึ่งพระองค์ใดรับเสวยเชยชม เครื่องสักการะผลหมากรากไม้ก็ขอจงมาประสิทธิพระองค์หนึ่งพระองค์ใดรับเครื่องข่าวได้ลูกก็ขอเชิญมาประสิทธิพระองค์หนึ่งพระองค์ใดที่ฉันทิพย์ฉันญาณบารมีก็เสด็จลงมาอำนวยอวยพระพรชัยประจำปีลูกจะขออัญเชิญครูบาอาจารย์ของลูกทั้งหมดทั้งมวลจงมาประสิทธิประทานพรณบัดนี้ด้วยเทิน เออเออ เออเออเออกุมารปิ่นภพ เออเออ เออ วายธรณี วายพระภูมิ สู่พิธีการลูกขอเชิญย่าบุญเหลือเข้าสู่สถานอันเป็นมงคลชัยนการบัดนี้ลูกขอทูลเชิญย่าบุญเหลือเข้าสู่พิธีการณบัดนี้ด้วยเทินรัว ประสิทธิเตสัมประกโตยะมังกรณะประสิทธิผลบันดาลดลสรรพสิทธิเจริญพร เจริญพร เอาเอามามาคนงาม นี่ที่สุดนี่ นี่ก็กินแก่เมื่อกี้ ปากขาวเลยคนงามมาหยิก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาลูก ปารวตีแม่จาสมีแม่ตุสวัสดีองค์พระพุทธเจ้าประกันพระกุมารและพ่อพระจักรทอง ทั้งประกาศยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายวันนี้อยากขออัญเชิญเสด็จสุริยาจ๋าเสด็จจงมาประสิทธิประทานและประกองใจขอบุญบารมีประสิทธิแห่งดวงจิตวิญญาณ องค์หญิงโมปกาตุยะมังคยนะจัพพะพุทธยะมังคยนะมหาบารมีบุญเหลือประสิทธิประทานและพระพร เออคุณ คนดีสุชาโคขอ สงน้ำประสิทธิประทานประกองใจให้เกิดแต่ความร่มเย็นเป็นสุข อ่ะ มาเรียงคิวกันเข้ามาก่อน มาตกแกะ ตรงไป